Hop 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 เทมอ่ะถอยหลังก่อน <coughs> ใช้ส้นเท้า เทมใช้ปลาย
ครับ
เทมเป็นปลายต้องเป็นส้น ส้นเห็นปะใช้ส้น
อ๋อ
ใช่ให้น้ำหนักลง heel ส้นส้นเออนั่นแหละบิดใช่เพราะเทมเป็นปลายไงใช้ส้น heel ใช่ heel
เดี๋ยวแล้วก็
อ่าใช่บิดแล้วก็ down ได้ ย่อหน่อยย่อหน่อยมันไม่ใช่ด้านหน้านะเทมบิด
มา
บิดน้ำหนักลงเต็มเท้าอ่านั่นแหละนั่นแหละ บิดลองบิด
ก็ทดสอบดูก่อนได้ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเหงื่อแตกอะชอบเลยขอดูหน่อย
<laughs>
อาทิตย์นี้ไม่พอนะอ่ะดูดู
ครับ
แม่ผมทำสี่ walk รอบ
โอเค
มาเทมรอบห้องเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งอันใหม่นะ
ครับ
five ทีแรกนะ five six seven go and one and two and three
เยี่ยม
yeah ปล่อยตัวสบายๆเทม
โอเค
let's go let's go
เทมอันนี้ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ routine นะ อันนี้ just the way you walk
ครับ อ๋อโอเคครับ
yeah that's it body ต้อง natural กว่านั้นเพราะนี่คือ the way you walk
yeah อย่าก้มหน้านั่นแหละนั่นแหละ
you ไม่ได้ walk ปกติ you walk เป็น C walk yeah upper body ไม่ดีแข็งเชียร์
yeah
yeah มัน มี
relax body
มันมี lower upper yeah ทำ wave ยังได้เลยนะทำ wave อ่า that's it เออเออนั่นแหละ
โอ้โห
ทำ routine นะเดี๋ยวมาดู
ทำไปเรื่อยๆเห็นแบบท่านี้ทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะ feel มันจะมันจะ
เก่งมาก
get ทำไปเรื่อยมันจะมาเลย
ฮะ
โอเคมามาเทมาเราสวิตช์มาต่อเมื่อกี้ไอ้ที่คลิกขวาสลับวางเต็มเท้าแล้วใช้ส้นเท้าเป็นแกนแย่ๆแล้วย่อ
ครับ อ๋อใช้ส้นเท้านี้ใช่ไหม
ใช่ส้นส้นให้ heel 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 เย่ใช่แย่ๆแล้วก็ย่ออ่าวางเต็มเท้าใช่
อ๋อว่าเต็มเท้าเลย
แล้วก็สลับย่อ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 วางเต็มเท้า
ว่าเต็มเท้า
ใช่อ่าใช่เทมมันคือว่าส้นก่อนนะแต่ว่าเราไม่ได้ยกค้างวางเต็มเท้า วางเต็มเท้าใช่วางเต็มเท้าเลย วางเต็มเท้าเลย วางเต็มเท้า วางเต็มเท้าเลย
คือจากอืมตรงที่ใช้ส้นนี่คือแค่แค่ตอนที่
อันแรกอันที่สองวางเต็มเท้าเลย
อันแรกอย่างเดียวเนี่ย อ๋อโอเคแค่แค่อันแรกที่ที่จาก
เออสองวางเต็มใช่อันแรก
จากอันนี้
คลิกส้น
ครับ
แล้วก็วางเต็มเท้าแย่แต่ว่าเทมระวังนะเต็มเท้า together ของเทมชอบปลายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เต็มเท้าเอาซ้ายวางเลยโดดอ่านั่นแหละนั่นแหละบิดแล้วบิดนิดนึงบิด twist body little bit โอเค
ครับ
Kick twist and เต็มเท้า วางด้านหลังด้วยเท้าวางหลัง อือฮึ โอเค
ครับ
one two three kick
โอเค
and twist hop วางด้านหลังด้วย บิด body อ่า บิด อ่าฮะ
วางพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง วางพร้อมกันเลยด้านหน้าเต็มเท้าด้านหลังแค่ปลาย
ครับ
โอเค มา
โอเค
kick and twist yeah สับคุณนุช
สวัสดีครับ
อืมอืม น้อยนะ โอเคตอนนี้มานะเป็นจังหวะเทมเป็น C walk two times
Yeah.
one two and
And
kick twist
and
and
ส่ง
drop yeah.
เราลองทำช้าๆไหม
ลองดูความเร็ววะ
ไม่ ไม่อยากจะได้ดูความว่ารายละเอียดว่ามันเท่ากันไหม แต่มันเมื่อยพุงมากอะ
จะร้องยังไงอะร้องยังไงเนี่ย
โอ้เหนื่อยมากอะ โอ้
ไม่ไหว
Oh my boy baby 네가 앞서서 나는 알아 Oh my boy Oh my boy baby 네가 앞서가 나는 알아 So let me my boy เหนื่อยไหมล่ะ
เสียงก็ชอกอะเสียงก็ชอกอะ
โคตรเหนื่อยอ่ะ
อ้าวพี่นุชจีสวัสดีค่ะ เอ้ยคิดถึงจังเลย อายะ
ก็เดี๋ยวให้พี่ลองทำท่าเราเป็นพี่นุชจิตเคไลฟ์พี่
ค่ะ
พี่เคปล่อยท่าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าท่อนฮุก
ลอง
โคตรเหนื่อยเลย ปะ
ตูดไปปะ มันเอ็นไปข้างหลังปะ
ไม่รู้ ทำยังไงอะพี่นุชจี ทำยังไงอะทำไม่เป็น ใช่เว้ย เปิดต้องเปิดเพลง ใช่ อ๋อ เออ ครับ ตอนจบฮุก
ไปท่อนฮุก
ครับ
ลองทั้ง
ลองทำเพลง โอ้ตายตายตายแน่ ปึ้ง นี่เด้ ว้าย
พี่เห็นมือหนูเป็นกีบเลยอ่ะ แบบเนี้ย
ยังไง
สบายสบายเห็นมือแบบมันเก่งมากมัน
มุกค่ะ
น้องมุกใช่ไหมตอนเวฟที่รู้สึกว่ามันแข็งแข็งไปหน่อย
อ่ะ
มันด้านนี้แล้วมันแบบด้านนี้มันแล้วมันด้านนี้มันแข็ง มันบอดใช่ไหม มันแบบไม่ถนัด
ข้างซ้ายไม่ถนัด
นี่ไงฮัลโหล มา
เอ
ต่อให้หนึ่ง มาเร็ว จูลายให้น้องหน่อยหนึ่งสองสามกับเพลงกันดีกว่า Five six seven eight Down down
ว้าย ว้ายเลยนะ
เต็มที่จริงๆ อันนี้เดี๋ยวให้ฝากดูน้องตรงนี้ครับตรง body wave ให้น้องไป ใหญ่ สุดๆเพราะว่าน้องเล็กแล้วก็ ใช่ทั้งสองคนเลยแล้วก็ตอน body wave อะครับให้น้อง contact หลังด้วยอะฮะใช่ ไม่ให้เน้นหลังบอก โอ้ my boy พัม โอ้ my boy ปังโอ้ my boy เบ้เบ้อ่ะไอ้ข้างหลังครับเพราะว่าน้องทำไม่ได้แล้วก็อันนี้ down ต่ำ down แล้วหน่วงให้หน่อย down แล้วขึ้นเร็วเร็วแต่เล็กๆปึ๊บ เบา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 อันนี้เป็นข้อศอกหนีบเข้าเบาเบาอ่าแล้วก็เก็บ ครับผมขา in อ่าแล้วขึ้นมาซ้ายขวาซ้ายขวาอ่าแล้วก็เปลี่ยนทิศเหมือนเดิมอันนี้มีปัญหาปัญหาฝั่งนี้น้องทำไม่ถนัดใช่เหมือนเดิม ยืดอกเยอะแล้วก็ contact หลังให้ได้ wave หลังให้ได้ มันต้องเกิดเห็นอันนี้ครับพี่ อ่า ใช่แล้วก็เหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิมกระโดดอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้แค่ให้น้องทำไปให้ได้เยอะ เก็บให้อันนี้ต่ำยืนตรง ต่ำยืนตรงอ่ะฮะแค่นี้ครับครับผม
ทำไมต้องออกด้วยอ่ะ
ฝากน้องด้วยครับ <laughs> ผมจะไปออกมาเต้นกับน้องบีมครับ
ที่เวฟของน้องมุกมันมันเป็นแบบ
ดูรองเท้าก็รู้เรื่องมาบอยมาก
มันไม่ครบอ่ะ มันไม่ครบ อ่ะ มาหลักสูตรเลย
ไป
เอาให้โดน
หลักสูตร Girl Hip เหรอ
หลักสูตรเกินคิดเอาให้โดน
หลักสูตร Girl Hip
เดี๋ยวนะโอเคเถิบมานิดนึง ต้องให้โดนหมดเลย ไล่ลงมาเรื่อยๆจากบนลงล่าง
อ่ะคุณนุชคุณนุชแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอันนี้ใช่ไหมอ่ะยืดไว้ หน้ากูใหญ่
ติดทุกส่วน อันนี้ติดพุงติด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 ทีละส่วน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 
นั่นแหละครับถูกต้องครับผมให้ทุก
มันต้องย่อนิดนึง
มันต้องย่อนิดนึงครับถ้ายืนตรงมันทำไม่ได้ถ้ายืนตรงมัน ติด ย่อนิดนึงนั่นแหละครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละ
อืมหลักหลักสูตร
อ่าคราวนี้หันหลังครับหันหลัง หลังก็เหมือนกัน body wave หลังนะฮะเราเป็นยืดอย่างนี้ใช่ไหมครับยืดเสร็จปุ๊บพอลง อ่าแผ่นแรกที่โดนคือหลัง หลังตรงสะบักแล้วก็ไหลไปตรงสะโพกให้ได้นะครับ อ่านั่นแหละอ่าให้โดนทุกสัดส่วนแล้วไปถึงสะโพกนะครับ อย่า contact ถ้า contact เดี๋ยวลูกแตกนะครับ อ่าค่อยๆไปก่อน นั่นแหละนั่นแหละ
ตูดมันชอบไปด้วย
ไม่ใช่ นะตูดมันจะไปหลังสุดนะครับพอลง ปุ๊บเก็บตูดก่อนอย่าเพิ่งให้มันโดนให้มันไล่ลงมาแล้วค่อยเป็นสะโพก พอสะโพกปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นอกแล้วมันจะ จุดสตาร์ทอันเดียวกันก็คือยืดพอเรายืดอกเนี่ยร่างกายของเรามันจะยืดสะโพกไปในตัว นะครับมันจะเป็นอันเดียวกัน อ่า นั่นแหละค่อยๆทำไปก่อนนะ ระวังระวังอย่างหนึ่งคือระวังพอนี่ติดแล้วอย่างอื่นลงแล้วมันยังติดอยู่มันจะไม่ใช่เวฟมันคือการพิงมันต้อง พออย่างอื่นมาอีกอันต้องหลุดออกทันทีนะครับ ระวังเป็นการอย่างนี้แล้วก็พิงหลังไว้ อ่า นั่นแหละ โดนไหม อึ๊บ นั่นแหละครับผม นั่นแหละยืดอกไว้เยอะนะครับ อึ๊บ โอเคมาในขอลองอีกทีหนึ่ง ก็อย่างที่บอกอันนี้นะครับเวลาลง อย่าจ้วงแบบ จ้วงใครจ้วงมันจ้วงให้มันมีน้ำหนัก แบบหน่วงลงไปหน่วงก่อนหน่วงแล้วขึ้นขึ้นช้านิดนึงขึ้น relay นึงแต่ว่าขึ้นให้มันเร็ว แล้วก็เบาอ่าอันนี้น้ำหนักเบาเบาแต่ให้มีน้ำหนักไม่ได้เบา อืมมันเค้นจ้ะตึกตึกให้มี accent นิดนิดนิดตึกตึกย่อเข่าด้วยเข่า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 อันนี้แรงไปเออเป็นอย่างนี้เลยไม่เอาเอาแค่ใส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 โอ้มา boy มากอ่าครับ
โอ้มาบ่อย
เฮ้เฮ้ห้า five six seven go accent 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 สวยงาม act act one down accent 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 บัมบัม